ระบบสืบพันธุ์ กระบวนการการเกิดประจำเดือน แม่ค่ะ แม่ หนูเจ็บท้องเมนอะแม่ แม่ช่วยหนูด้วยทำไมหนูต้องเจ็บท้องเมนทุกเดือนเลยทำไมหนูต้องเป็นประจำเดือน
มันก็เป็นปกติของผู้หญิงนั่นแหละ มาเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง
ระยะที่หนึ่งนะคะ ระยะมีประจำเดือน เริ่มต้นเมื่อไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้น เยื่อบุมดลูกที่หนาตัวไว้สำหรับรองรับตัวอ่อน จะสลายและหลุดออกมาในรูปแบบของเลือดประจำเดือนค่ะ ระยะที่สองนะคะ ระยะเจริญของไข่ หลังจากประจำเดือนสิ้นสุด ร่างกายจะเริ่มผลิตฮอร์โมนชื่อว่าฟอลลิเคิลเพื่อกระตุ้นให้ไข่ในรังไข่เจริญเติบโต พร้อมกับการสร้างเยื่อบุมดลูกขึ้นมาใหม่ให้หนาและแข็งแรงค่ะ ระยะที่สามนะคะ ระยะไข่ตก เมื่อไข่เจริญเติบโตเต็มที่ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนลูทีไนซิงทำให้ไข่ตกออกจากรังไข่ ไข่จะเคลื่อนไปตามท่อนำไข่และอยู่ในการรอปฏิสนธิประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นี่คือช่วงที่มีโอกาสการตั้งครรภ์ได้มากที่สุด และก็ระยะที่สี่นะคะ ระยะไข่ตก หากไม่ได้รับการปฏิสนธิ ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนจะเริ่มลดลง เยื่อบุมดลูกก็จะเริ่มสลายและวนกลับเข้าสู่ระยะมีประจำเดือนอีกครั้ง และถ้ามีการปฏิสนธิเกิดขึ้น การตั้งครรภ์จะเริ่มต้นแทนค่ะ